ສະບາຍດີໝົດທຸກຄົນ ສະບາຍດີປີໃໝ່ สองพันยี่สิบสาม ຄລິບນີ້ເພື່ອຕ້ອນຮັບປີໃໝ່ ເຮົາຈະມາເວົ້າກ່ຽວກັບຫນອງແສ ທຸກຄົນຄົງຈະເຄີຍໄດ້ຍິນກ່ຽວກັບຄຳວ່າ ອານາຈັກນ່ານເຈົ້າໜອງແສ ຫຼືອານາຈັກໜອງແສ ແຕ່ຫຼາຍຄົນອາດຈະບໍ່ຮູ້ວ່າໜອງແສມັນຢູ່ໃສແທ້ ໄດ້ຍິນແຕ່ຄຳກ່າວຂານ ຫຼືໃນກາບກອນທີ່ເຄີຍເວົ້າກັນມາ ຫຼືໃນທາງປະຫວັດສາດ ແຕ່ຫຼາຍຄົນອາດຈະບໍ່ຮູ້ວ່າໜອງແສມີແທ້ຈິງຫຼືບໍ່ ຄລິບນີ້ເຮົາຈະຂໍມາເວົ້າ ມາບອກວ່າໜອງແສແມ່ນມີຈິງ ບໍ່ແມ່ນມີແຕ່ຄຳກ່າວຂານເທົ່ານັ້ນ ນີ້ຄືສີ່ອານາຈັກທີ່ເຮົາມັກຈະໄດ້ຍິນ ໜຶ່ງ ອານາຈັກໜອງແສ ສອງ ອານາຈັກນ່ານເຈົ້າ ສາມ ອານາຈັກອ້າຍລາວ ສີ່ ອານາຈັກຕ້າຫຼີ ອັນແທ້ຈິງແລ້ວ ອານາຈັກທັງສີ່ນີ້ແມ່ນຢູ່ບ່ອນດຽວກັນ ຕ່າງແຕ່ໃຜຈະນິຍົມເອີ້ນກັນ ຫຼືເອີ້ນໄປຕາມແຕ່ລະຍຸກແຕ່ລະສະໄໝ ເປັນຫຍັງຈຶ່ງວ່າອານາຈັກໜອງແສ ເພາະໜອງແສແມ່ນຈຸດສຳຄັນຫຼືຈຸດເລີ່ມຕົ້ນ ຫຼືມັນເປັນບ່ອນຕັ້ງຂອງເມືອງເອກຂອງອານາຈັກ ເປັນຫຍັງຈຶ່ງວ່າອານາຈັກນ່ານເຈົ້າ ອານາຈັກນ່ານເຈົ້າໝາຍເຖິງ ເຈົ້າໃນເຂດໃຕ້ ໝາຍເຖິງອານາຈັກທີ່ຢູ່ໃນເຂດໃຕ້ຂອງປະເທດຈີນໃນປັດຈຸບັນ ສາມ ອານາຈັກອ້າຍລາວ ເປັນຫຍັງຈຶ່ງວ່າອານາຈັກອ້າຍລາວ ເພາະວ່າອານາຈັກແຫ່ງນີ້ແມ່ນຊົນຊາດລາວ ເປັນຜູ້ລິເລີ່ມກໍ່ຕັ້ງຂຶ້ນ ຊຶ່ງເປັນພົນລະເມືອງຈຳນວນສ່ວນຫຼາຍຂອງອານາຈັກ ແຕ່ກໍຫຼີກລ່ຽງບໍ່ໄດ້ຈາກຊົນເຜົ່າອື່ນໆ ນອກຈາກຊົນເຜົ່າຂອງລາວເຮົາ สี่ แม่นอาณาจักรตาลี เป็นหยังจึงว่าอาณาจักรตาลี เพราะตาลีแม่นเป็นเมืองหลวงของอาณาจักรหนองแสหรืออาณาจักรนานเจ้าหรืออาณาจักรอ้ายลาว และตั้งอยู่แคมหนองแส เราจะมาลมกันก่อน จึงคอยมาเบิ่งรูปภาพของอาณาจักรหนองแส ในแผนที่และรูปภาพตัวจริง หนองแสหรือหนองกระแส เราคงเคยได้ยินคำกาบคำกรที่เคยผู้เฒ่าผู้แก่เคยเล่ามาว่า เหลียวลงเมื่อทางกำหนองกระแสแสนยาน คำว่าหนองกระแสแสนยาน คำว่าแสนยานนั้นแม่นแสดงถึงความกว้างใหญ่ของหนองแส เราเคยเว้าว่าหนึ่งยานสองยานสามยานสี่ยาน สิ้นการปักหลักหัวหรือการแทกอันใดอันหนึ่งเฮ็ดเป็นยานเป็นยาน แต่คำว่าแสนยานหมายถึงความยิ่งใหญ่ของหนองแส นับเป็นแสนบ่ได้นับเป็นสิบเป็นร้อยบ่ได้นับเป็นพัน และคำว่ากระแส ซึ่งหนองแสก็แม่นยืมออกมาจากคำว่ากระแสนั่นเอง กระแสนี้เราจะเคยได้ยินมันก็มี ถ้าว่าเรื่องกระแสก็แม่นกระแสลม กระแสน้ำ กระแสไฟ หรือแม้แต่กระแสน้ำตา ก็ขึ้นกับกระแสน้ำคือกัน เราก็เคยได้มีคำกาบคำกรที่ว่า น้ำตาไหลยาวเป็นกระแส อาณาจักรนานเจ้าหนองแส ຫນອງແສມີຊື່ວ່າ เออไฮเล็ก เออไฮเล็ก ในภาษาอังกฤษแม่น Ear Shaped Sea Ear Shaped Sea หมายถึงทะเลน้ำจืด มีรูปคือใบหูของคน จึงว่า Ear Ear หมายถึงหูในภาษาอังกฤษ Shaped หมายถึงรูปร่าง Sea หมายถึงทะเล ในบ่อนนี้แม่นทะเลน้ำจืด หนองแส หรือเออไฮเล็ก แม่นตั้งอยู่ในมณฑลยูนานของจีนในปัจจุบัน ซึ่งมีเมืองใหญ่ตั้งอยู่นั่น ก็คือเมืองต้าหลี่ ดังเฮาได้เว้า ลวงยาวของมัน สี่สิบเอ็ดจุดห้า กิโลเมตร ลวงกว้างก็มีบ่อนแคบบ่อนกว้างแตกต่างกันแต่รายเฉลี่ยแม่น หก กิโลเมตร ลวงกว้างเฉลี่ย และเนื้อที่แม่น สองร้อยห้าสิบเอ็ด กิโลเมตรมณฑล ความลึกแม่นระหว่าง สิบ เมตรหา สาม เมตร สูงจากระดับน้ำทะเล หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง เมตร ซึ่งหนองแสหรือหนองเออไฮนี้ แม่นหนึ่งในเจ็ดหนองใหญ่ของจีนในปัจจุบัน และเป็นหนองอันดับสองของหนองอยู่ในมณฑลยูนาน ซึ่งหนองอันดับหนึ่งแม่นหนองเดียนจี ที่อยู่ในเมืองคุนหมิงเมืองเอกของยูนนาน ในปัจจุบัน ต่อไปนี้เราจะมาอธิบาย เป็นหยังจึงใส่ชื่อว่าหนองแส หรือว่าหนองกระแส เพราะว่าในนิทานพื้นเมืองได้กล่าวว่า มีเจ้าหญิงผู้หนึ่งที่คู่ฮักได้ออกไปสู่รบ ทุบตีเป็นเวลาหลายปี และมีข่าวบอกว่าแม่นได้เสียชีวิต อยู่ในบั้นโหบ เจ้าหญิงก็มีความเสียอกเสียใจหลาย มีแต่ห้องไห้ ซึ่งน้ำตาของเจ้าหญิงได้ออกเป็นกระแส ท่วมล้นไป จนกลายเป็นหนองในปัจจุบันนี้ จึงเอิ้นว่าหนองกระแสหรือหนองแส และในบางนิยายก็ว่าเจ้าหญิงได้ไต่กระบอง ล้อเลียบหนองแส จนถึงบั้นสุดท้ายก็โตนลงหนองแสนั้น หมายถึงว่าฆ่าตัวตาย แต่เมื่อคู่หักหรือเจ้าชายได้กลับมา ก็ได้ยินข่าวว่าเจ้าหญิงได้ตายแล้วหรือฆ่าตัวตายแล้ว ก็เสียใจ จึงอธิษฐานว่าเมื่อตนเองตายจะขอตายเป็นหน่วยผู้อยู่เคียงข้างหนองแสนี้ เพื่อบ่ให้ห่างไกลจากเจ้าหญิงที่ตนหัก ดังนั้นจึงมีผู้หน่วยหนึ่ง หรือสายผู้หน่วยหนึ่ง ที่อยู่แคมหนองแสคือสายภูกังชาน จึงเป็นนิทานเล่ากันมาว่าสายภูกังชานกับหนองแสจะอยู่เคียงคู่กันไปตลอด และก็ยังมีฮีตของประเพณีที่หลายเผ่าในเขตยูนานหรือเขตหนองแสได้ฉลองกันในแต่ละปีก็คืองานบั้งไฟหรืองานจูดไฟนั่นเอง ซึ่งแสดงถึงการจูดกระบองของเจ้าหญิงเลาะแคมหนองแสนั่นเอง บางก็เว้าว่าคลื่นกระแสน้ำกระแสลม ในหนองแสนั้น แสดงถึง การ คำควรฮ้องไห้ ของ เจ้าหญิง เลาะเลียบตามหนองนั่นเอง และในทั้งหมดนี้ก็แสดงให้ถึง สื่อของคำว่าหนองแสหรือหนองกระแส แม่นมีครบ ถึงกระแสน้ำกระแสลม กระแสน้ำตา และกระแส เสียงคำควร ของเจ้าหญิงนั่นเอง บัดนี้เรามาเบิ่งในแผนที่ นี่คือแผนที่ นี่แม่น หนองเออไฮ แผนที่มันอยากน้อยแหน่ก็บ่อยากเห็นคักปานใด จักหน่อยเราจั่งเบิ่งแผนที่ใหญ่ หนองเออไฮนี่เด้เออไฮ นี่แม่นหนองนี่ ยาวๆ ลักษณะรูปหูคือเพิ่นว่า นี่แม่นเมืองตาหลีเสียกวน ซึ่งอยู่แคมหนอง ตั้งอยู่ทางใต้ของหนอง นี่แม่นคุนหมิง เมืองเอกของแขวงยูนนานในปัจจุบัน นี่แม่นหนองเดียนจี หนองอันดับหนึ่ง ของแขวงยูนนาน ซึ่งหนองแส แม่นอันดับสอง ของแขวงยูนนานหรือมณฑลยูนนาน นี่แม่นภูเขาอายลาว อายลาวชาน นี่คือแขวงยูนนาน หรือมณฑล ยูนนานของจีน หนองแสมันตั้งอยู่ แขวงยูนนานหรือมณฑลยูนนานนี่เอง นี่คือหนองแส หรือหนองเออไฮ อันนี้มัน มณฑล ยูนนาน บัดนี้จะขอเอาบางรูปภาพของหนองแสให้เบิ่ง นี่ก็แม่นหนึ่งในรูปของหนองแส ส่วนภูที่เหลียวเห็นอยู่กำนั่นแม่นภูกังชาน ภูของเจ้าชาย คู่ฮักของเจ้าหญิงนั่นเอง นี่ก็แม่นหนึ่งของรูปภาพหนองแส นี่แม่นรูปภาพของภูเขา สายภูเขากังชานและหนองแสหรือหนองเออไฮจะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ เพราะว่ามันยาวหลายแล้ว เอาไว้พบกันในคลิปหน้า ขอขอบใจเมื่อทุกคนที่ให้การติดตาม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แน่ สบายดี